ซื้อกองทุนยังไงภายใน 1 นาทีสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อเลยนะ เดี๋ยวทำให้ดู อันดับแรกนายจะต้องเปิดบัญชีกองทุนก่อน ซึ่งต้องมีอายุอย่างน้อย 20 ปี ถึงจะเปิดเองได้ อันดับที่ 2 เลือกแอปที่เราต้องการเปิดบัญชีด้วย ซึ่งจะเปิดกับแอปไหนก็ได้ เพราะค่าธรรมเนียมทุกแอปเนี่ยมันเท่ากัน ที่สำคัญคือขอให้แอปนั้นเนี่ยมีกองทุนที่นายอยากจะซื้อ ซึ่งแอปที่ใช้ซื้อกองทุนเนี่ยจะมี 3 พวก นั่นคือแอปธนาคาร แอปของทางบลจ แล้วก็แอปที่เป็น Fund Supermart ซึ่งทั้ง 3 แบบเนี่ยใช้ซื้อกองทุนได้หมด แต่ว่า Fund Supermart เนี่ยจะมีกองทุนให้เลือกเยอะสุดนะ ไม่มีกักว่าจะต้องขายแค่กองทุนของตัวเองเท่านั้น ซึ่งส่วนตัวผมใช้ของ Finnomena เพราะซื้อกองทุนได้จากแทบทุกบลจเลย ดังนั้นผมสาธิตด้วยแอป Finnomena แล้วกัน อันดับที่ 3 ดาวน์โหลดแอปแล้วกดเปิดบัญชีในแอปเลย ติดตั้ง เปิดเข้ามาในแอป แล้วก็กดสมัครเปิดบัญชีตามที่แอปบอกเลยนะ ซึ่งเอกสารที่ต้องใช้ก็มีบัตรประชาชน 1 ใบ แล้วก็บัญชีธนาคารเอาไว้สำหรับผูกบัญชีเข้ากับแอป เอาไว้ตัดเงินตอนซื้อกองทุน แล้วก็รับปันผล รวมถึงรับเงินจากการขายกองทุนด้วยนะ ก็กรอกข้อมูลแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเอาแล้วตอนเปิดบัญชีเนี่ยอย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำของผมด้วย จะเป็นการขอบคุณมากนะครับผมซึ่งตอนนี้บัญชีที่เราใช้ผูกได้มีเป็นของกสิกรไทย กรุงศรี ไทยพาณิชย์แล้วก็กรุงเทพ แต่ถ้าเราผูกของบัญชีกสิกรไทยจะเปิดบัญชีได้ไวสุดนะ พอบัญชีได้รับการอนุมัติปุ๊บก็สามารถลงทุนได้แล้ว ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการซื้อกองทุนแล้ว เข้ามาที่หน้าแรกให้ไปที่พอร์ต จากนั้นกดเพิ่มแผนสำหรับคนที่เพิ่งโหลดแอปมายังไม่มีแผนเลยนะ ซึ่งเราจะสร้างเป็นแผน DIY เลือกกองทุนสำหรับลงทุนเอง หรือถ้าเกิดใครยังไม่รู้จะลงทุนอะไรดี เราสามารถมาเลือกแผนที่เป็น preset ด้านล่างได้ แต่ถ้าเกิดเรามีกองทุนในใจที่อยากซื้ออยู่แล้ว ให้เลือกแผน DIY ลงทุนด้วยตัวเอง กดสร้างแผน ใส่เงินลงทุนเริ่มแรกจริงๆ ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้ ผมใส่เป็นบาทเดียวไปก่อน ตั้งชื่อแผนเราจะรวยกันแล้ว เราจะรวยกันแล้ว <laughs> ยืนยันการสร้างแผน ยอมรับ กดผ่านไปไวๆ เปิดบัญชี สร้างแผนสำเร็จ พอสร้างแผนเสร็จแล้วเนี่ย แผนเราก็จะมาอยู่ด้านล่างเนี่ยไถลงมาดูได้ เราจะรวยกันแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อกองทุนมาใส่ไว้ในแผนนี้เนี่ย มันก็จะมีชื่อกองทุนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะบอกสัดส่วนว่าเราลงทุนอะไรไปเท่าไหร่บ้าง ซึ่งแผนมันก็คือ portfolio แล้วแหละ เอาไว้สรุปการลงทุนให้มันอ่านง่ายเฉยๆ คราวนี้พอเราจะซื้อกองทุนให้ไปที่แท็บ Fund จากนั้น search ชื่อกองทุนที่เราต้องการจะซื้อ กดเครื่องหมาย search เนาะ ผมขอซื้อเป็น SCB S&P 500 แล้วกัน กดเข้าไปพอเปิดเข้ามาเราก็จะเจอพวกรายละเอียดกองทุน มีกราฟผลตอบแทนมีสรุปข้อมูลกองทุนแบบคร่าวๆ ว่ามันเป็นกองทุนที่บริหารยังไงลงทุนในอะไรถ้าเราเลื่อนลงมาอีกเนี่ยก็จะมีสรุปผลตอบแทนภายใน 1 ปี ผลตอบแทนเพิ่มขึ้น 27% อะไรอย่างนี้ เลื่อนลงมาก็จะเจอสรุปค่าธรรมเนียมว่ากองทุนนี้มันเก็บค่าธรรมเนียมเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างกองทุนนี้มี front end fee 0.5% มีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต้องจ่ายรายปีอยู่ที่ 1% จริงๆกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มได้ แต่ว่าค่าธรรมเนียมรายปีที่กองทุนนี้จะเก็บจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 1.1% ต่อปีนะครับผมให้ดูที่ช่องค่าใช้จ่ายรวมแล้วก็เก็บจริง ตรงนี้ โอเค สมมุติพอเราจะซื้อกองทุนนี้ใช่ไหมให้เรากดปุ่มซื้อ จากนั้นให้เลือกแผนการลงทุนที่เราสร้างมา ก็เลือกลงทุนในเราจะรวยกันแล้ว ซึ่งกองทุนนี้เราสามารถซื้อได้ขั้นต่ำครั้งละ 1 บาท มีค่าธรรมเนียมการซื้ออยู่ที่ 0.5% นะ front end fee นะ ก็พอเราจะซื้อเนี่ยก็กรอกจำนวนเงินไปเลย ผมรวยมากดังนั้นผมซื้อ 5 บาทแล้วกัน <laughs> เลือกวันที่ทำรายการ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่กดเลือกอะไรมันเนี่ย มันก็จะเลือกให้เป็นวันที่เร็วที่สุดที่มันจะซื้อกองทุนได้นะ เลือกบัญชีธนาคารสำหรับหักเงิน ซึ่งก็คือบัญชีเดียวกันกับที่เราผูกเอาไว้ จากนั้นกดซื้อครับผม ยืนยัน ใส่ OTP นิดหน่อย ส่งคำสั่งซื้อสำเร็จ ทีนี้เราก็แค่ต้องรอซึ่งลืมบอกไปก่อนที่เราจะกดส่งคำสั่งซื้อเนี่ยต้องเช็คให้แน่ใจด้วยนะว่าเรามีเงินในบัญชีที่จะให้มันตัดเนี่ยมากพอ ไม่งั้นคำสั่งซื้อมันจะโดน cancel นะ เราสามารถไปดูคำสั่งซื้อของเราได้ที่ หน้า portfolio ไปที่พอร์ตครับผม กดเข้าไปในแผนที่เราใช้ซื้อเมื่อกี้แล้วก็เลื่อนลงมาดู จะเห็นว่าคำสั่งซื้ออยู่ระหว่างดำเนินการ เรากดเข้าไปดูได้ ซึ่งแต่ละกองทุนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการ process คำสั่งซื้อนานไม่เท่ากัน อาจจะอยู่ประมาณ 1-2-3 วันเลยก็ได้ ก็มาเช็คได้ในหน้านี้นะ จากนั้นเราก็รอครับผม ซึ่งถ้าเกิดคำสั่งซื้อมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมาเช็คได้ที่หน้าพอร์ตเหมือนกัน หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ว่า SCB S&P 500 มีมูลค่าอยู่ที่ 5.23 บาท ประมาณนั้นนะ ได้กำไรมา 4.6% อันนี้ซื้อไปสักพักแล้ว แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนถ้าเราจะขายกองทุนก็กดขายตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน มีปุ่มขายอยู่ตรงนี้นะไถลงมาเลือกจำนวนเงิน แล้วก็กดขายได้เลยตรงนี้ แต่ผมจะไม่ขายหรอกนะแล้วก็ถ้าเกิดกองทุนเนี่ยมีการจ่ายปันผลออกมา เงินปันผลเนี่ยจะถูกจ่ายไปที่บัญชีธนาคารที่เราผูกไว้กับแอป โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม หรือถ้าเราขายกองทุนเงินก็วิ่งเข้าบัญชีเดียวกันนะ เท่านี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับผม อย่าลืมใช้รหัสแนะนำของผมด้วย จะเป็นการขอบคุณมาก บ๊ายบาย